ทะเลทรายโมฮาวี สถานที่ร้อนที่สุดในโลก ตอนนี้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบห้า ในร่ม และผมติดอยู่ที่นี่กลางความว่างเปล่า คนเดียว คือว่าเหงื่อผมเป็นสายเลย น้ำไหลออกจากร่างผม ไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลยครับ เพื่ออยู่รอดที่นี่ผมต้องใช้ทรัพยากรของทะเลทราย ตอนนี้ผมเจอพุ่มไม้ถ้าผมเป็นนักเอาตัวรอดอะไรพวกนั้นผมคงบอกได้ว่าเป็นพืชชนิดไหนแล้วจะกินได้หรือเปล่าแต่ว่าผม ไม่ใช่ นักเอาตัวรอด ผมไม่ดื่มฉี่ไม่กินแมลงในรายการเอาตัวรอดเอา ผมชื่อแฮกเก็ต ผมเป็นศิลปินและนักประดิษฐ์ ผมสร้างศิลปะจากขยะ จะมีชีวิตอยู่อย่างอิสระด้วยการประยุกต์สิ่งที่คุณทิ้งไปแล้ว ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนผมจะคุยหาของที่ผมต้องการผมไม่ได้แค่ต้องการการอยู่รอดแต่อยู่อย่างสบายด้วย และนี่ คือ ติดกับอยู่กับแฮกเก็ต ฮะ ความศิวิไลซ์ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ นี่คือโรงแรมร้างกลางทะเลทรายนะครับ ผมไม่มีคนนำทางมาถึงตรงนี้และผมไม่เคยอยู่ข้างในนี้มาก่อนแต่อย่างน้อยก็มีหลังคาครับ โอกาสสุดท้ายอาจเป็นโอกาสเดียวซะด้วย ผมไม่มีอะไรจะเสีย ฮึม อ่าฮะ ฮ่ากระป๋องลึกลับยังไม่บวมจากก๊าซเสียซึ่งผมว่าก็ดีนี่ดูเหมือนว่าผมมีอาหารมากมาย เยี่ยม ผมมีเครื่องดื่มช่วยชีวิตซะด้วยเครื่องดื่มอุ่นๆอุ่นจนลวกผมได้เลย น่าจะมีน้ำแข็งด้วยจุดสูงสุดของอารยธรรม ไม่มีน้ำแข็งสงสัยจะมีอะไรตายอยู่ในนั้น นี่คืออารยธรรมอย่างหนึ่งผมมีหลังคาอยู่เหนือหัวปกป้องผมจากแสงแดด เรื่องพื้นๆเรียบร้อยแล้วแต่ตรงนี้ก็ยังร้อนอยู่มากๆผมอยากให้เย็น ก่อนที่คิดว่าจะทำยังไงดีขอหาเครื่องดื่มก่อน โอ้นี่แหละแหละ รสชาติเหมือนกับเหงื่อหุ่นยนต์ตั้งอยู่ข้างถังน้ำมัน โซดาอุ่นๆแย่เลยครับผมอยากได้น้ำเย็นด้วยอีเทอร์กระป๋องนี้กับเครื่องปรับอากาศเก่าๆพังๆผมเนรมิตได้ ในเครื่องมีแต่ของที่เอามาใช้ได้แต่ผมหาอยู่อย่างหนึ่งท่อทองแดง ท่อทองแดงเพราะว่ามันนิ่มใช้งานได้ง่ายและดีเป็นตัวนำที่ดีจึงส่งผ่านความร้อนได้ดีครับ นี่จะเป็นขดลวดทำความเย็น โอเค และผมก็มีท่อทองแดงใส่ลงไปในเครื่องดื่มทีนี้ผมก็แค่เอาน้ำยาใส่ลงไปและหวังว่าผมจะได้เครื่องดื่มเย็นๆเมื่อผมบีบอีเทอร์ออกจากกระป๋องมันจะขยายตัวและเปลี่ยนจากของเหลวในกระป๋องเป็นก๊าซสูดบรรยากาศการเปลี่ยนสถานะต้องใช้พลังงานในกรณีนี้ความร้อนผลคือความเย็นสำหรับเครื่องดื่มผมหันไปผิดทางกลายเป็นว่าบีบอีเทอร์เข้าหน้าตัวเองมันอาจจะกัดผมได้หรือเป็นพิษได้มันอาจจะติดไฟก็ได้ อ่าแล้วท่อก็เย็นอย่างรวดเร็วจนนิ้วผมจับแล้วติดเลยอุณหภูมิของเหลวลดลงมันลดลงพอจะส่งผ่านสู่กระป๋องได้เป็นสัญญาณที่ดีแล้วท่อมันก็ เย็นครับ เย็นเจี๊ยบเลย แล้วเครื่องดื่มก็เย็น น้ำเย็นๆอากาศร้อนที่ต้องการคือความสบายโดยเฉพาะสิ่งที่ผมต้องการคือเครื่องปรับอากาศกำลังสูงสูง ผมไม่ต้องการแค่เครื่องปรับอากาศผมต้องการให้มันมีประสิทธิภาพอัตโนมัติและอยู่ได้เองดังนั้นผมต้องการสิ่งของผมต้องการวัตถุดิบ วัตถุดิบคืออะไรบ้างวัตถุดิบคือชิ้นส่วนต่างๆที่ได้จากวิศวกรรมซึ่งล่วงเลยอายุขัยการใช้งานแล้วและกลายเป็นอย่างอื่นสถานที่นี้มีของมากมายที่เอากลับมาใช้ได้เพื่อให้ผมสร้างความสนุกสบายมีวัตถุดิบเต็มไปหมดเลยแหละครับถ้าคุณไม่ได้ตามจุดประสงค์ดังเดิมมันไม่ใช่ขยะแต่เป็นวัตถุดิบและถามดูก็ไม่เป็นไรครับจากกองขยะแบบนี้จากกองวัตถุดิบแบบนี้ผมจะสร้างความศิวิไลซ์ตะวันตกขึ้นใหม่อาจดูเหมือนว่าผมไม่มีอะไรมากแต่จริงๆมีวัตถุดิบมากพอจะสร้างระบบปรับอากาศเพื่อสร้างความเย็นในห้องผมได้ เรื่องนี้ของเครื่องปรับอากาศก็คือมันเรียบง่ายคือที่ต้องมีคือผ้าม่านเปียกๆจับนี่แล้วเหมือนเป็นผ้าใน ธรรมชาติน่าจะอุ้มน้ำ ได้ดีผมจะทำให้ผ้าม่านนี้เปียกและแขวนไว้บนหน้าต่างเปิดพออากาศผ่านเข้ามาน้ำจะระเหยไป ตัดช่องเล็กๆที่ผ้าม่านช่วยอากาศไหลเวียนนี่เป็นสถานการณ์แบบหนึ่งที่กรรไกรจะง่ายกว่านี้และกรรไกรก็น่าจะทำให้ผมบาดเจ็บน้อยกว่านี้ และอย่าดูถูกพลังความเย็นจากไอระเหยจากหยดเลือดนะครับอย่าดูถูกเห็นไหม โว้ ลมผ่านเยี่ยมเลยกระถางเก่าๆเป็นที่เก็บน้ำเพื่อรักษาให้ผ้าม่านเปียก และนี่เองรากฐานของระบบปรับอากาศของผมล่ะครับครับและตรงนี้เย็นกว่าชัดเจนเลยละ ทั้งหมดเนี่ยทำงานได้อย่างดีมากปัญหาก็คือที่เก็บกักน้ำยิ่งร้อนเท่าไหร่ก็ยิ่งแห้งเท่านั้นมันอยู่ข้างนอกก็ยิ่งดูดน้ำเร็วขึ้นก็ยิ่งหมดเร็วก็ต้องมีเจ้าโง่วิ่งไปตักน้ำและคอย เติมเอาไว้ตลอดเวลาผมไม่อยากเป็นเจ้าโง่คนนั้นนี่เองที่ท่อที่ผมพบในโรงรถเข้ามามีบทบาท นี่ดูเหมือนท่อแต่จริงๆแล้วมันเป็นสกรูยาวๆวิธีที่จะเอามาใช้คือนี่จะจุ่มลงในน้ำขณะที่ มันจุ่มลงในน้ำแทนที่จะดูดน้ำขึ้นมาหมดทีเดียวมันจะค่อยๆดูดทีละนิดใส่ไว้ในนี้แล้วก็ดันไปรอบๆน้ำจะอยู่ข้างล่างตลอดแต่ข้างล่างเคลื่อนที่ตลอดแต่สม่ำเสมอเคลื่อนขึ้นมาตรงนี้และโดยท่อนี้ผมทำเป็นสกรูอะคิมิดิสผมจะผูกท่อไว้ระหว่างล้อจักรยานสองล้อและสร้างกังหันง่ายๆและใช้ลมเพื่อให้หมุน เมื่อท่อหมุนน้ำภายในจะดึงขึ้นมาตามเกลียวจนมันเทที่ด้านบนสุดทำให้ผ้าม่านเปียกเพื่อให้ผมมีอากาศเย็นๆพัดเข้ามาในห้องสม่ำเสมอ ตอนนี้ธรรมชาติของจักรวาลคือทุกอย่างจะมุ่งไปสู่เอนโทรปีไปสู่ความไม่เป็นระเบียบดังนั้นถ้าคุณมองอะไรแบบนี้ผมจะพามันไปหาเอนโทรปีหรือไปหาสถานะความเป็นระเบียบที่สูงขึ้นผมจะทำลายล้อหรือผมจะสร้างล้อกันแน่ ถ้าผมมีใครถกเถียงเรื่องปรัชญาด้วยเราคงจะคุยเรื่องนั้นสักสามสิบวินาทีแล้วค่อยทำเรื่องต่อไป เพื่อขันสกรูผมต้องการเชื่อมต่อกับพลังลมดังนั้นผมจึงต้องการกังหันลม ใบพัดกังหันลมพูดง่ายๆมันเหมือนแผ่นอากาศเหมือนใบพัดมันจะมีความโค้งอยู่และการออกแบบโค้งนั้นจากศูนย์ถือว่ายากเกินไปแต่ถ้าใช้เส้นโค้งที่มีอยู่แล้วอย่างกระป๋องหรือท่อ พี วี ซี ใหญ่ๆก็เป็นโค้งที่ดีพอ อย่างหนึ่งที่ผมตื่นเต้นมากคือการใช้ของผิดวัตถุประสงค์ใช้ผิดไปจากหน้าที่ดั้งเดิมที่มันออกแบบมาถ้ามี อาร์ แอนด์ ดี เดิมมาเห็นแล้วก็เขาคงไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือโวยวายแต่ผมชอบคิดว่ามีวิศวกรของสิ่งเหล่านี้มาเห็นการใช้ผลิตภัณฑ์เขาผิดและบอกว่าเอาเลยนั่นแหละผมถึงเป็นวิศวกร หลายๆสถานการณ์ถ้ามีมือที่สามหรือ มือที่สามสักชุด มันก็คงจะมีค่าไม่น้อยเลย เออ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 อย่างที่คาดไว้นะ นี่แบบนี้โอ้ ใช้ได้ โอ้ เรียบร้อย ลมแรงขึ้นหมุนสกรูซึ่งนำน้ำทีละนิดพาขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อมันมาถึงตรงนี้น้ำก็จะหยดลงไปหยดอย่างต่อเนื่องทำให้ผ้าม่านเปียกตลอดซึ่งปล่อยให้ลมผ่านเข้ามาซึ่งจะทำให้ห้องเย็นขึ้น ถึงเวลาเชยชมผลงานแล้ว เออ มันยังไม่เย็นเท่าไหร่ตรงนี้ ระบบปรับอากาศไม่ได้ทำงานอย่างที่วางแผนไว้ปัญหาคืออากาศเย็นไม่พัดเข้ามา ถ้าผมต้องการความเย็นสบายผมต้องหาทางให้อากาศพัดเข้ามาไม่งั้นโครงการนี้ก็เจ๊ง ผมติดอยู่ในโรงแรมร้างกลางทะเลทรายภารกิจของผมคือความสบายผมพยายามสร้างเครื่องปรับอากาศแรงลมแต่ระบบใช้ไม่ได้ ผมต้องหาทางสร้างกระแสอากาศและดูดอากาศเย็นเข้ามาในห้องนี้ ดูมันมีโทษหรือไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอยู่บนนั้นดูเหมือนสิ่งที่ผมต้องการผมต้องขึ้นไปเอาลงมา ปีนขึ้นไปบนหลังคากลางแดดจ้าของทะเลทรายถ้าต้องการความสบายก็ต้องทนความไม่สบายซะบ้าง โอ้อย่างที่คาดร้อนมากๆเลยครับวันนี้แถมมีความร้อนจากหลังคาลาดยางมารวมด้วยก็ดีครับเป็นความรู้สึกพิเศษ ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ดักท่อดัก ท่อดักไล่ตามความสบายอาจจะเป็นหายนะ นี่คงเป็นอุปมาอะไรสักอย่างผมไม่รู้ว่าคืออะไรพูดยากครับเพราะตอนนี้ผมร้อน เหนอะหนะเหนื่อย ตอนนี้ถึงเวลาทรมานแล้ว งานโลหะไม่มีเครื่องมือและถุงมือด้วย ผมเปลี่ยนท่อดักนี้เป็นปล่องแสงอาทิตย์แล้วเลื่อนบานกระจกไปที่หน้าท่อแสงแดดจะผ่านกระจกถึงข้างใน ของท่อเลย กระจกจะเก็บความร้อนและอากาศร้อนในปล่องแสงอาทิตย์จะเพิ่มขึ้นดูดอากาศร้อนออกจากห้องและผ่านผ้าม่านเปียกเย็นๆ ทาดา ผมรู้ว่ามีวิธีง่ายกว่านี้แบบนั้นแบบนี้ครับแต่ ผมไม่ใช่ช่างเหล็ก ผมไม่รู้วิธี โอเคผมพยายามทำเครื่องปรับอากาศ นี่เป็นรากฐานของความซีวิไลซ์สมัยใหม่นะครับ หมายถึงว่าคนสิ่งมีชีวิตที่เป็นเอกเทศ จากสภาพอากาศครับและพวกเขามาถึงจุดสูงสุด อย่างเดียวหลังจากนี้คืออวกาศอยู่ในรายการผลแต่ไม่ใช่ตอนนี้ดำเนินการอยู่ผมกลับไปสู่การเริ่มผลิตเครื่องมือใช้โลกนี้ส่วนใหญ่อยู่ได้ด้วย เอ่อน็อตยี่ห้อฟิลิปส์และดูจะไม่เป็นปัญหากระทั่งคุณไม่มีไขควงและต้องใช้มุมจากท่อเก่าๆแบบนี้นี่คือเทคโนโลยียุคหินเหมือนโครมันยองคงมองผมทำแบบนี้แล้วก็ส่ายหัวหลังจากนั้นก็เดินหนีไป โอเคนี่คือโครงสร้างพื้นฐานของปล่อง แต่มันใช้บนพื้นไม่ได้ มันต้องตั้งขึ้นเพื่อรับแสงอาทิตย์สุดๆผมหมายความว่าผมต้องยกขึ้นไป น่าจะหนักประมาณห้าร้อยปอนด์ได้ ตอนนี้ผมต้องย้ายมันไปในตำแหน่งที่ถูกต้องแค่หัวผมหลุดเอง และการทรมานยังไม่สิ้นสุด โอ้ยผมต้องค่อยๆเลื่อนกระจกเข้าไป สู้กับแรงโน้มถ่วงถือขอบกระจกค่อยๆเลื่อนลงไปจน เข้าที่ โอ้คงสนุกไปเลยนะเนี่ย เยี่ยมเรียบร้อย ง่ายจริงๆทำเงินได้เยอะ แต่พอรู้สึกว่าลมพัดขึ้นมานี่มันเริ่มทำงานแล้วทำงานแบบปรากฏการณ์เรือนกระจกผมแค่ต้องมัดเข้ากับหน้าต่างเพื่อให้อากาศขึ้นไปอย่างเดียวมันต้องเข้ามาในนี้ ต้องใช้ท่อดัก ตรงข้ามกับท่อดักที่ดีที่เจอก่อนที่ผมจะฉีกไป มีสนิมและคมไป ดัก โอเคท่อดัก ตรงจากปล่องอาทิตย์เข้าไปในห้องยอดเยี่ยมตรงตามทฤษฎีมาดูกันว่าใช้ได้ไหม โอเคทดสอบกระแสลมสักหน่อย ดูสิ มันกันลมเบากว่านี้เหมือนลมจะแรง เหมือนอยู่หน้าพัดลมเลย ครับตอนนี้แทนที่จะอยู่เฉยๆตรงนี้ผมเริ่มได้ลมเย็นๆเข้ามาแล้ว เพราะมีเจ้านั่นดูดอยู่ตรงนั้นมาดูดอากาศร้อนออกไปแทนที่ด้วยอากาศที่เข้ามาทางด้านนี้อากาศที่เย็นด้วยระบบปรับอากาศนี่ ผมใช้เวลาทั้งวันสร้างระบบนี่แต่ผมทำได้แน่นอนเมื่ออาทิตย์ตกมันจะหยุดทำงานอุณหภูมิเฉลี่ยตกลงไปเพียงยี่สิบองศาหลังจากอาทิตย์ตกถ้าผมอยากเย็นต่อไปผมต้องหาทางใหม่เพื่อก่อพลังงาน อุณหภูมิหนึ่งร้อยสิบห้าองศากลางทะเลทรายแต่ผมสร้างเครื่องปรับอากาศพลังแสงอาทิตย์เพื่อให้ห้องเย็นทำงานได้ดี จนพระอาทิตย์ตก เพื่อให้ห้องเย็นสบายทั้งคืนผมจะใช้วัตถุดิบที่อันตรายที่สุดในโรงแรม โพรเพน ผมแน่ใจว่าเขาใช้ทำอะไรเขาไม่มีปั๊มแก๊สแถวนี้เพื่อใช้ในครัวด้วยเวทมนต์ของโพรเพนผมจะสร้างเครื่องปรับอากาศใกล้เคียงกับเครื่องปรับอากาศมาตรฐานทั่วไปโดยไม่ใช้ไฟฟ้าเลย โพรเพนถูกเก็บด้วยแรงดันในถังเมื่อผมปล่อยออกมามันจะขยายตัวและเมื่อมันขยายตัวมันจะเย็นลงและด้วยหม้อน้ำรถและท่อทองแดงผมใช้ประโยชน์จากมันได้ โอ้ โอ้ยเกือบทำหน้าแหก โอ้ ถังโพรเพนจะตั้งอยู่ข้างนอกห้องผมและหม้อน้ำจะอยู่ในหน้าต่างผมป้อนโพรเพนเข้าหม้อน้ำด้วยท่อ แก๊สจะขยายตัวในหม้อน้ำขณะนั้นเองแรงดันตกลงอุณหภูมิตกลงอากาศเย็นสุดๆจะผ่านหน้าต่างทำให้ทั้งห้องเย็นเจี๊ยบ เรื่องยากก็คือต่อหม้อน้ำเข้ากับถังโพรเพน การเชื่อมต่อต้องปิดสนิทเพื่อไม่ให้โพรเพนรั่วติดไฟแล้วระเบิดที่ผมต้องการก็คือบัตรกรี นี่อะไรนี่คือเป้าซ้อมมีคนยิงเป้าจากที่ดูนะครับด้วยปืนหลากหลายชนิดแต่ที่ดีก็คือถ้าคุณยิงโดยเฉพาะ ยิงด้วยปืนลูกซอง จะพบลูกตะกั่วมากมายลูกปืนเก่าๆมักจะเป็นตะกั่วเพื่อจุดประสงค์และเพื่อดูแลสุขภาพของผมเองนี่ควรจะทำงานได้ดี ตะกั่วละลายด้วยอุณหภูมิต่ำไฟธรรมดาก็ใช้ได้แล้ว ไม่มีอะไรเหมือนผ่อนคลายรอบกองไฟในวันที่ร้อนสุดๆ ผมได้ตะกั่วมาไม่น้อยขั้นแรกจึงทำบัตรกรี เรียบร้อย ผมต้อง ทำน้ำยาประสานยาฆ่าแมลงกรดบอริกซ์น้ำยาประสานธรรมดา และหาไม่ยากในที่ที่ห่วงเรื่องแมลงสาบ ทีนี้ผมเผาข้อต่อ เผาข้อต่อให้ร้อนพอและเส้นบัตรกรีจะไหลผ่านข้อต่ออุดจนหมด ผมมีข้อต่อตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่แต่ดูเหมือนบัตรกรีอุดรอบแล้วผมจะได้ทดสอบแรงดันแบบแปลกๆสักหน่อยฮู้ อ่า โอ้ยเกือบจะเป็นลมซะแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามีลมออกมาเลยซึ่งดีแล้วครับ สิ่งนี้จะเย็นมากๆและดูน่าเสียดายถ้าแค่ปล่อยให้ความเย็น ผ่านเข้าไปในนั้นในเมื่อผมใช้ความเย็นทำอย่างอื่นได้ ถ้าผมถักท่อไว้รอบถาดน้ำแข็งก็น่าจะเย็นพอทำน้ำแข็งได้ครับ ผมจะไม่ได้มีแค่ห้องที่เย็นที่สุดกลางทะเลทรายแต่ผมมีแหล่งน้ำแข็งด้วย ตอนนี้ผมต้องประกอบระบบเข้าด้วยกัน โอเคอันนี้เข้าไป นี่ ต้องเข้าไปข้างในที่อีกด้านหนึ่ง ระบบปรับอากาศผมเกือบสมบูรณ์แล้วโพรเพน โพรเพนเหลวใต้แรงดันเมื่อมันมาถึงตรงนี้ก็จะขยายออกนี่ก็จะเย็นเจี๊ยบสุดขั้วเรื่อยไปตามท่อทองแดงและเข้าไปในเครื่องควบแน่นระบบหม้อน้ำหม้อน้ำก็น่าจะเย็นเจี๊ยบด้วย ก็เหลือคำถามแค่ว่าผมจะทำยังไงกับโพรเพนพวกนี้ดีผมว่าผมคงปล่อยพ่นทิ้งไปแต่แบบนั้นที่อยู่ผมคงเหม็นแล้วก็อันตรายน่าดูเพื่อจัดการโพรเพนแล้วเอามาใช้ก็อย่างที่รู้ครับโพรเพนมันติดไฟได้ผมจะต่อมันจนถึงปล่องแสงอาทิตย์เลยในเมื่อความร้อนจากโพรเพนไม่ใช่แสงแดดเครื่องปรับอากาศผมก็ใช้ตอนกลางคืนได้และผลพลอยได้ก็คือมีน้ำแข็งด้วย พระอาทิตย์ตกแล้วระบบโพรเพนพร้อมจะทดสอบ ไม่นานผมจะรู้ว่าจะได้ระบบปรับอากาศที่ทำงานตอนกลางคืนหรือได้ระเบิดยักษ์กันแน่ เริ่มจะมืดแล้วครับกลางทะเลทรายแต่มันไม่เย็นขึ้นเท่าไหร่นักไม่มีพระอาทิตย์ระบบปรับอากาศด้วยแสงอาทิตย์ก็เริ่มหยุดทำงานแต่ผมสร้างระบบโพรเพนไว้เพื่อปรับอากาศตอนกลางคืน แน่นอนสรุปไว้ก่อนว่าทุกอย่างจะไม่พลาดเกินไป ซึ่งหมายถึงทั้งโพรเพนรั่วและพ่นเข้าไปจนทั่วห้อง โพรเพนหนักกว่าอากาศมันอาจจะกองตรงนี้และขณะผมตรวจสอบอยู่ถือไฟลงมาว่าเกิดอะไรขึ้นโพรเพนจะติดไฟและลูกไฟยักษ์พร้อมผมก็ถูกยิงขึ้นไปในอวกาศแต่นั่นคงไม่เกิดขึ้น งั้นผมจะจุดไฟเอาขึ้นไปให้เร็วที่สุดให้แก๊สเข้าไปให้ทุกอย่างเผาไหม้ โอเคถึงเวลาจุดไฟแล้ว โอเค โพรเพนเพิ่มความร้อนอากาศในปล่องอุณหภูมิสูงขึ้นดึงอากาศออกจากห้องทำงานได้เยี่ยมท่อก็เย็นมากๆจนน้ำแข็งเริ่มเกาะแล้วก็น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบอย่างที่เรารู้น้ำแข็งคือความศิวิไลตอนนี้ไปดูห้องกันดีกว่าครับ ผมอยากจะให้มันเย็นจนหายใจออกมาเป็นไอเลยถ้าเห็นลมหายใจเป็นไอก็คงจะเย็นเกินไปเย็นเกินไปมากนั่นแหละที่ผมต้องการล่ะครับ ครับกลางทะเลทรายหนึ่งร้อยสิบองศาวันนี้ ผมอาจตายเพราะน้ำแข็งกัด ผมนี่มันอัจฉริยะ โอเคอาจจะใช้เวลานานหน่อยถึงน้ำแข็งกัดแต่อีกไม่นานผมจะได้เครื่องดื่มเย็นเจี๊ยบ มันทำงานได้อย่างดีมากระบบสุดยอดเลย ขณะที่โพรเพนไหลผ่าน เปลี่ยนสถานะดูดพลังงานออกจากระบบเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำแข็ง ลดอุณหภูมิหม้อน้ำด้วยซึ่งทำให้ห้องเย็นลงอย่างชัดเจนหมายถึงลงถึงจุดเยือกแข็งได้เลยโพรเพนส่วนเกินที่ออกจากท่อไปที่เตาเผาและเผาทิ้งไปเป็นระบบที่สวยงามแต่การสร้างก็แสนสาหัสสองอย่างที่อันตรายถึงตายคือ ท่อดักจะ ว้าวโอ้ยโอ้ เว้ย ตกใจงั้นปล่องผมอันตรายกว่าที่คิดไปนิดหน่อยและเมื่อไม่มีหน้าต่างบานหนึ่งระบบจะทำงานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังดีที่น้ำแข็งยังมีสำหรับน้ำของผมนั่นแหละที่สำคัญล่ะผมได้น้ำแข็งได้ไฟได้เครื่องปรับอากาศกลางทะเลทรายผมมีทั้งซุปข้าวโพดและน้ำเย็นๆอีกต่างหากก็ไม่แย่เท่าไหร่นี้ ผมอาจจะยังติดอยู่แต่ถ้ามีวัตถุดิบอยู่ที่ไหนผมก็สบายที่นั่น